ก็วันนี้ก็จะมาเสนอตัวหน่อยนะครับสำหรับช่องของพี่อ๋อยนะครับ จริงๆแล้วช่องนี้เนี่ยจะเน้นเรื่องการเดินทางการถ่ายภาพนะครับ แล้วก็การใช้อุปกรณ์ ในการถ่ายภาพนี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นโดรนกล้องถ่ายมือถือ ถ่ายด้วย Insta360 หรือการใช้ DJI Osmo Pocket นะครับ อุปกรณ์ต่างๆ เหล่านี้มันทำให้ผมต้องไปทำช่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยว นะครับ ช่องเกี่ยวกับการสอนการใช้อุปกรณ์ต่างๆ ซึ่งวันนี้ผมอยากจะมาขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่กดติดตามผมนะครับ ต้องขอขอบคุณมากจริงๆที่คอยตามคอยดูคลิปวิดีโอต่างๆนะครับ ถึงช่องนี้จะไม่ได้เป็นช่องที่ดังและโดดเด่นนะครับ วันนี้พี่อ๋อยจะมาบอกว่าใครที่กดติดตามนะครับ วันนี้อยากจะมาบอกว่าช่องจริงๆแล้วเนี่ยมันแยก playlist ไว้ในการท่องเที่ยวต่างๆ การใช้อุปกรณ์ต่างๆนะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะมาบอกให้เพื่อนๆหลายๆคน หรือพี่ๆน้องๆที่กดติดตามไว้เนี่ยได้รู้ช่องของพี่อ๋อยจริงๆว่าพี่อ๋อยเน้นเรื่องอะไรบ้าง นะครับ หลายๆคนถ้ากดไปเข้าที่ช่องของพี่อ๋อยนะครับ จะชื่อพี่อ๋อยกินเที่ยวเปรี้ยวไปเรื่อยนะครับ เอาละครับเมื่อทุกๆคนเปิดมาเจอคลิปของผมนะครับ ก็มาที่พี่อ๋อยกินเที่ยวเปรี้ยวไปเรื่อยที่โปรไฟล์ตรงด้านล่างคลิปนี้นะครับ กดไปนะครับ ทุกคนก็จะเห็นหน้าแรกของช่องของผมนะครับ ก็ไปที่ playlist ตรงนี้นะครับ ทุกคนเห็นว่านี่คือ playlist ที่ผมทำคลิปไว้เยอะมากนะครับ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ มาเปิด playlist กันเลยครับ เมื่อทุกคนเปิด playlist เข้ามานะครับ ผมก็จะ run หมายเลขไว้นะครับ อย่างเช่น 01 เป็นเรื่องของการเดินทางนะครับ ผมจะเดินทางทำคลิปไปยังสถานที่ต่างๆนะครับ ทุกคนก็สามารถเปิดเข้าไปดูได้นะครับ เนี่ยครับ นี่เป็นตัวอย่างนะครับที่เราทำไว้นะครับ เนี่ยครับ
อ่างล้างหน้าเล็กเกิน
แล้วก็ไปที่อีก playlist หนึ่งต่อไปมาดู
วางของไม่ลง จะทำอย่างไร
playlist ที่2นะครับ จะเป็นการเที่ยวเวียดนามนะครับ ผมจะทำคลิปการเดินทางเที่ยวเวียดนามไว้เยอะมากนะครับ เป็นการเดินทางที่บอกรายละเอียดการเดินทางค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ ทั้งเวียดนามใต้เวียดนามกลาง และก็เวียดนามเหนือนะครับ มีหมดเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ทุกคนก็มาดู playlist ต่อไปนะครับ ก็เป็น playlist ที่ 3 ผมไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์มานะครับ ผมก็ทำคลิปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ก็จะผ่านฝรั่งเศส เยอรมนีนะครับ ก็จะมีหลาย EP เลยนะครับ ทุกคนใครที่อยากไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์แล้วอยากเรียนรู้ก็เข้ามาดูใน playlist นี้ได้นะครับ 03 ต่อไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับ ผมเพิ่งไปเที่ยวญี่ปุ่นนาโกย่าทาคายาม่าชิราคาวาโกะมาเมื่อต้นปีนะครับ ผมก็ทำคลิปไว้เยอะมากเลยทุกคนดูนะครับ มีค่าใช้จ่าย มีการเดินทาง การซื้อตั๋วรถไฟ การขึ้นรถไฟนะครับ มีบอกหมดเลยนะครับ ต่อไปนะครับมาดู playlist ที่ 5 นะครับ 05 นี่ก็เป็นเรื่องของการใช้อุปกรณ์ Insta360 นะครับ แล้วก็สอนการ reframe การใช้อุปกรณ์ช่วยต่างๆนะครับ ก็มีนะครับ ทุกคนเข้าไปดูได้นะครับ แล้วก็ 6 นะครับ เป็นงานถ่ายวิดีโอเหตุการณ์ต่างๆ ที่เราไปเจอเฉพาะหน้านะครับ แล้วผมก็ถ่ายเก็บไว้นะครับ อย่างเช่นเทศกาลพายเรือ เทศกาลต่างๆ ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ ต่อไปมาดู 7 นะครับ ก็รีวิวสินค้านะครับ ใครอยากดูเรื่องการรีวิวสินค้านะครับ ก็มีอะไรสำคัญสำคัญเยอะเนี่ยครับ เนี่ยครับ ก็จะไปทำคลิปมาแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ ต่อไปนะครับก็มาดู 08 นะครับ เป็นความรู้ทั่วไปที่มีอยู่ในนี้นะครับ 09 ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องตลกๆนะครับขำๆนะครับ ที่ผมทำช่องอยู่ใน TikTok นะครับ ก็จะเอามาลงด้วยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นความรู้ต่างๆนะครับ ที่ผมจะสอนเกี่ยวกับความรู้ทั่วไปเลยนะครับ ทุกคนก็สามารถไปดูได้นะส่วน playlist ที่ 10 นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการบินโดรนนะครับเนี่ยทุกคนก็สามารถเข้าไปดูได้เลยใครอยากเรียนรู้เกี่ยวกับการบินโดรนนะครับ ก็เข้าไปดูได้เลยนะครับ ผมบินโดรนใช้เทคนิคการบินต่างๆนะครับ เข้าไปดูได้เลยนะครับ เนี่ยครับ ก็เนี่ยครับจะเห็นว่า playlist ทั้งหมดนะครับ ที่ผมทำไว้ก็จะมีประโยชน์กับหลาย ๆ คนเลยนะครับ ทุกคนก็สามารถเข้าไปดูได้ครับ เนี่ยครับที่มาที่ไปของช่องนี้นะครับ ใครที่ตอนนี้เพิ่งมาเป็นสมาชิกใหม่ แล้วกดติดตามช่องพี่อ๋อยไว้นะครับ ก็อาจจะสับสนเดี๋ยววันนี้ทำกับข้าวเดี๋ยววันนี้เล่นตลก เดี๋ยววันนี้มาสอนถ่ายภาพ เดี๋ยววันนี้ไปบินโดรนเดี๋ยววันนี้ไปทำ vlog ไปเที่ยวสถานที่ต่างๆ ก็ยังไงเพื่อไม่ให้มันสับสน เปิดเข้าไปดูที่ช่อง แล้วกด playlist แล้วไปเลื่อนดู และทุกคนก็ได้ความคุ้มค่า อยากรู้อะไรอยากดูอะไรก็เปิด playlist แล้วเข้าไปดูรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนอ่ะยังไงก็ต้องขอขอบคุณผู้ติดตามทั้งหมดนะครับ ที่ติดตามกันมาตลอด แล้วก็ยังมาทักมาทายอยู่ในช่องนี้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ใครอยากเรียนรู้เกี่ยวกับการถ่ายภาพ เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ต่างๆ หรือรีวิวสินค้าอยากรู้สินค้าอุปกรณ์อะไรมีอะไร ก็เข้าไปดูในนี้นะครับ โดยเฉพาะเรื่องการเดินทางท่องเที่ยวนะครับ ตอนนี้เบรกไปก่อนก็มาเน้นเรื่องเล่นกล้อง Insta 360 นะครับ ก็ตอนนี้ยิ่งใช้แล้วยิ่งสนุกบอกเลยนะครับอ่ะยังไงก็กดติดตามไว้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เราจะได้เจอกันในคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ